สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆอยากรู้ไหมคะ ว่าสถานะของพวกเราติดเหลืองติดแดงหรือเปล่า หรือเคยทำผิดกฎชุมชนหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้เกดจะพาไปดู ดูตามคลิปได้เลยนะคะ สวัสดีเพื่อนๆครีเอเตอร์ทุกๆท่านนะคะ วันนี้เกดจะพาเพื่อนๆไปดูสถานะบัญชีของเรานะคะ ว่าติดเหลืองติดแดงอยู่หรือเปล่านะคะ ให้เพื่อนๆคลิกไปที่จุด 3 จุดหน้าโปรไฟล์นะคะ จุดไข่ปลา แล้วก็คลิกที่สถานะบัญชีนะคะ หน้านี้นะคะจะระบุว่าเราติดเหลืองหรือติดแดงหรือทำผิดกฎชุมชนหรือเปล่านะคะ อันนี้ของเกดก็เคยทำผิดกฎชุมชนไว้นะคะ ก็เลยแจ้งสถานะขึ้นมาแบบนี้ แต่วิธีลบเราจะต้องไปอีกที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเกดจะพาเพื่อนๆไปดูกันเนาะ เพื่อนๆถอยออกจากหน้านี้ก่อนนะคะ ให้ไปหน้าโปรไฟล์ แล้วก็ถอยไปให้เจอหน้านี้ค่ะ เลื่อนลงมาให้สุดเลยนะคะ คลิกที่กล่องข้อความสนับสนุนนะคะ จะอยู่ที่หน้านี้นะคะ การแจ้งเตือนของคุณภาษาอังกฤษด้านล่างไม่ต้องสนใจนะคะ เพราะว่าเป็นการแจ้งเตือนว่าเคยเปลี่ยนชื่อเพจหรือชื่อ Facebook หรือเปล่า ส่วนการผิดกฎของเราจะแจ้งในหน้านี้นะคะ เพื่อนๆสามารถดูได้แล้วก็แจ้งลบได้เลยนะคะ เกเอาความรู้มาฝากเพื่อนๆลองทำดูนะคะ